รากที่ 3 บทนิยามคือให้ a แทนจำนวนจริงใดๆ ไม่ว่าจะเป็นบวก เป็นลบ หรือว่าเป็น0นะคะ รากที่ 3 หรือว่า cube root ของ a ก็คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ a ค่ะ สามารถเขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ คราวนี้มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ จงหารากที่ 3 ของจำนวนต่อไปนี้ ก็คือการหาว่าจำนวนอะไรเอ่ยที่ยกกำลัง 3 แล้วได้จำนวนที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่นในข้อที่ 1 อะไรเอ่ยยกกำลัง 3 แล้วได้ 27 คำตอบก็คือ 3 กำลัง 3 ถูกต้องไหมคะ เราก็จะตอบแค่เลข 3 ข้อที่ 2 นะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง 3 แล้วได้ 64 คำตอบก็คือ 4 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 11 ยกกำลัง 3 ได้ 1,331 พอมาข้อที่ 4 นะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง 3 ได้ 730 ซึ่งไม่มีนะคะจำนวนเต็มที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 730 เราก็จะตอบโดยติดสัญลักษณ์ไว้แบบนี้เลยนะคะ และสำหรับเศษส่วนเราก็จะทำแยกตัวเศษและตัวส่วนนะคะ 9 กำลัง 3 ได้ 729 และ 10 กำลัง 3 ได้ 1,000 ค่ะสำหรับทศนิยมนะคะ เราก็จะมองตัวเลข 125 5 ยกกำลัง 3 ได้ 125 จากนั้นตรงนี้นะคะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งนี้เกิดจากการคูณกันของตัวเลข 3 ตัว ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมี 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ต้องทำเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งแบบนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่ 7 นะคะ เราก็จะพิจารณาแค่ตัวเลขนี้นะคะ อะไรยกกำลัง 3 ได้ 1,728 ซึ่งก็คือ 12 จากนั้นก็มาพิจารณาตำแหน่งนะคะ ตอนนี้ตัวเลขที่กำหนดให้เป็นทศนิยม 6 ตำแหน่งนะคะ เกิดจากการคูณกันของ 3 ตัวก็คือตัวละ 2 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ทำเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งแบบนี้เลย และข้อสุดท้ายค่ะ สังเกตง่ายๆจากจำนวนตำแหน่งนะคะ ตอนนี้มี 2 ตำแหน่งเนาะ ซึ่ง 2 ตำแหน่งเนี่ยไม่สามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้ นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถหาจำนวนเต็ม หรือทศนิยมที่สามารถยกกำลัง 3 แล้วได้ 0.09 นะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์แทนแบบนี้เลยค่ะ แบบฝึกหัดต่อมานะคะ จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แล้วนะคะ นักเรียนสามารถใช้เครื่องหมายเท่ากับได้เลยนะคะ วิธีการพิจารณาก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ อะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้216คำตอบก็คือ 6 นั่นเอง เราก็จะทำไปในลักษณะเดียวกัน นักเรียนเห็นเครื่องหมายลบด้านหน้าตรงนี้ถูกต้องไหมคะ เราก็จะใส่ลบรอไว้ แล้วก็พิจารณาเหมือนเดิม อะไรยกกำลัง3ได้ 2,197 ก็คือ 13 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ลบ ตัวเศษนะคะ ก็คือ 9 กำลัง3 ก็จะตอบแค่ 9 และตัวส่วนนะคะ 2 ยกกำลัง3ได้ 8 ก็จะตอบ 2 แบบนี้ สำหรับรากที่ 3 นะคะ จำนวนที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายรากที่ 3 เนี่ย สามารถติดลบได้นะคะ แล้วเราก็จะคิดเหมือนเดิมค่ะ พยายามมองเป็น 343 นะคะ ซึ่งก็คือเลข 7 ใส่ลบรอไว้นะคะ อันนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่งก็ต้องเกิดจากการคูณกันของ 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับลบ 0.7 ต่อไป ข้อที่ 5 นะคะ มองเป็น 3,375 ค่ะ อะไรเอ่ยยกกำลัง 3 แล้วได้ 3,375 คำตอบคือ 15 กำลัง 3 นะคะ อันนี้ทศนิยม 6 ตำแหน่งนะคะ ก็เกิดจากการคูณกันของ 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นทำคำตอบที่ได้ให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ทีนี้ในข้อที่ 6 นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีลบ 2 ตัวนะคะ ลบตัวที่อยู่ข้างนอกกับลบตัวที่อยู่ด้านในนะคะ เวลาทำก็คือเราใส่ลบด้านนอกรอไว้ก่อนนะคะ ที่ไฮไลท์สีฟ้าเนาะ แล้วก็วงเล็บ ตัวด้านในค่ะ อะไรเอ่ยยกกำลัง 3 แล้วได้ลบ 1,331 คำตอบก็คือลบ 11 ซึ่งลบข้างในเนี่ยก็คือมาจากลบสีชมพู จากนั้นเราบอกว่าถ้าเป็นเครื่องหมายลบคูณกับเครื่องหมายลบติดกันแบบนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ 11 เฉยๆนะคะ จงหาผลลัพธ์ของจำนวนต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 รากที่ 3 ของ 8 บวกรากที่ 3 ของ 27 นะคะ วิธีการทำก็คือเราจะทำไปทีละตัวนะคะ รากที่ 3 ของ 8 ก็คือ 2 บวกกับรากที่ 3 ของ 27 ก็คือ 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 2 บวก 3 นะคะ ซึ่งเท่ากับ 5 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ รากที่ 3 ของ 729 มีค่าเท่ากับ 9 ลบกับรากที่ 3 ของ 64 ก็หาว่าอะไรเอ่ยยกกำลัง 3 ได้ 64 คำตอบก็คือ 4 นะคะ ได้เป็น 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 อีกแล้ว ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ลบ 1,331 นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือลบ 11 บวกกับรากที่3ของลบ343นะคะคำตอบคือลบ7นะคะลบ11บวกลบ7คำตอบที่ได้ก็คือลบ18นั่นเองค่ะ สำหรับในข้อที่4นะคะมีลบแล้วก็ลบ 1,331 นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นลบ แล้วก็เป็นลบ11นะคะ บวกกับรากที่3ของ 1,000 นะคะก็คือเลข10นั่นเอง ลบกับตรงนี้นะคะ3ลบ3,375 คือ ลบ15ยกกำลัง3นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ ตรงนี้นะคะก็จะกลายเป็น11บวก10แล้วก็บวก15นะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้จะเป็น36นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่5นะคะลบรากที่3ของ4,096อะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้4,096คำตอบคือ16นะคะ แล้วก็ลบกับ ตรงนี้นะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้ลบ216ก็คือลบ6นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาก็คือลบ16บวก6นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ ลบ10นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเป็นเศษส่วนนะคะแต่ไม่ยากเกินไปเรามาดูกันเลยนะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง3แล้วได้125คำตอบก็คือ5นะคะ ส่วนด้วยอะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้512คำตอบก็คือ8นั่นเองค่ะ บวกกับอะไรเอ่ยยกกำลัง2ได้ ขอโทษค่ะอะไรเอ่ยยกกำลัง3ได้2,744นะคะ คำตอบก็คือ14ส่วน8แล้วก็ลบกับลบ14ซึ่ง ตอนนี้นะคะเป็นเศษส่วนเนาะแล้วก็ตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะแต่มีตัวที่1กับตัวที่2เป็นส่วน8แล้วเพราะฉะนั้น ตัวหลังนะคะตรงนี้ลบคูณลบกลายเป็นบวกเนาะคุณครูเปลี่ยนเป็นบวกเลยนะคะ แล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันโดยการคูณ8ทั้งบนและล่างนะคะก็คือเอา14ตัวนี้ไปคูณกับ8นะคะคำตอบที่ได้คือ112ทั้งหมดส่วน8แล้วก็ตอบเป็น131ส่วน8นั่นเองค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ